สวัสดีค่ะ Kalychan minai Channel ป้าแป๋วค่ะ วันนี้นะคะป้าแป๋วขอเอ่อเสนอเป็นอาหารไทยหน่อยเนาะเป็นอาหารที่ป้าแป๋วโปรดปรานและป้าแป๋วชอบที่สุดป้าแป๋วก็อยากจะทำเอ่อเอ่อเก็บไว้ใน YouTube ไว้ดูเนาะ อันนี้เป็นคั่วกลิ้งค่ะ คั่วกลิ้งสูตรป้าแป๋วนี่นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ พริกแกงพริกนะคะพริกคั่วกลิ้งก็จะมีหนิบค่ะพริกแห้งแล้วก็กระเทียมหอม แล้วก็พริกไทยดำขมิ้นแล้วก็ผิวมะกรูดแล้วก็ข่านะคะตะไคร้นะคะ แล้วก็มีหมูนะคะมีหมูสับแล้วก็มีสตอ แล้วก็มีหน่อไม้วัตถุดิบต่างๆนี่ป้าแป๋วหิ้วมาจากเมืองไทยค่ะ <laughs> สตอป้าแป๋วหิ้วมาก็ยังสดป้าแป๋วมีวิธีเก็บนะคะห่อกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็เก็บไว้ใน ในช่องผักในตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะหน่อไม้ป้าแป๋วก็มาจากที่บ้านนะคะก็มี ใบมะกรูดหั่นแล้วก็มีพริกแดงค่ะมีพริกแดงซอยนะคะมีพริกแดงหั่น ค่ะ ส่วนหน่อไม้เราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ ค่ะเป็นเมนูที่ป้าแป๋วชอบชอบมากเลย ป้าแป๋วก็อยากจะเก็บไว้ใน YouTube เนาะวันนี้ป้าแป๋วก็จะ โอเคค่ะเราจะมาทำกันเนาะคั่วกลิ้งค่ะเครื่องแกงเราทั้งหมดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพริกกระเทียมหอมขมิ้นพริกไทยดำข่าตะไคร้นะคะแล้วก็ผิวมะกรูดนะคะเราก็จะนำมาโขลกนะคะโขลกให้ละเอียดแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่กะปิไปนิดนึงนะคะเราก็โขลกให้ละเอียดค่ะหรือใครไม่ถนัดโขลกแล้วก็เอามาปั่นก็ได้นะคะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดค่ะ
ใส่น้ำมัน
พริกแกงลงไปผัดนะคะ เครื่องแกงไปนิดนึงนะคะแล้วก็เอาหมูใส่ค่ะ วันนี้ป้าแป๋วทำเยอะ จะไปฝากเพื่อนด้วยป้าแป๋วก็เลยขอทำเยอะหน่อยนะคะ ค่ะก็เอาหมูเข้าไปผัด รวนกับเครื่องแกงนะคะ เราคั่วทิ้งไว้นะคะไฟไม่ค่อยแรงมากนะคะไฟอ่อนๆค่ะคั่วจนเนื้อหมูเขาเนี่ยแห้งนะคะ จนให้น้ำแห้งค่ะ ค่ะเราคั่วจนกลิ้งแล้วเห็นไหมคะหมู แล้วก็หน่อไม้แห้งจนกลิ้งแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะป้าแป๋วก็จะใส่เกลือเข้าไปนะคะ ใส่เกลือเข้าไป เรากะเอานะคะรสชาติตามเราตามใจชอบค่ะ รสชาติตามชอบเค็มชอบหวานเราก็ใส่ไปนะคะน้ำตาลป้าแป๋วก็จะใส่แค่นี้นะคะ นี่ค่ะใส่แค่นี้ประมาณนี้น้ำตาลแล้วก็น้ำปลา น้ำปลานะคะป้าแป๋วก็จะใส่ประมาณนี้ นี่ค่ะเพราะว่าเราใส่เกลือเข้าไปแล้วนะคะเราก็ชิมรสชาติไปค่ะ แล้วก็คนเข้าด้วยกันนะคะ ทำอาหารนี่นะคะง่ายๆรสชาติตามเราชอบค่ะเห็นไหมกลิ้ง คำว่ากลิ้งนี่ก็คือแห้งเนาะไม่มีน้ำ <laughs> ความหมายของป้าแป๋วนะคะเป็นอาหารที่ป้าแป๋วชอบมากเลย นี่คะพอเราปรุงรสเข้าไปแล้วป้าแป๋วก็จะใส่สตอเข้าไปค่ะ ป้าแป๋วก็จะใส่สตอเข้าไป แล้วแต่ชอบนะคะใส่มากใส่น้อยสตอป้าแป๋วชอบสตอป้าแป๋วก็จะใส่สตอเข้าไปเยอะๆ เห็นไหมคะ นี่ป้าแป๋วทำเยอะวันนี้ป้าแป๋วจะทำไปเผื่อเพื่อนป้าแป๋วด้วย โอ้ยเป็นตาแสบน่าอร่อยรำจังฮู้โอ้ยรำจังฮู้ <laughs> เหนือผสมใต้ร่อยจังฮู้ <laughs> เห็นไหมคะ จะแห้งกลิ้ง เนี่ยค่ะ น่าอร่อยไหม คั่วกลิ้งป้าแป๋ว ค่ะป้าแป๋วก็จะโรยนี่ นะคะใบมะกรูดหั่นฝอย ใบมะกรูดหั่นฝอยแล้วก็พริกแดงหั่นนะคะ พริกแดงหั่น โอ้ยอาหารไทยนี่ ไม่ว่าภาคไหนๆของประเทศไทยนะคะช่างอร่อยอะไรขนาดนั้น เห็นไหมคะน่าอร่อยไหม นี่ค่ะคั่วกลิ้งของป้าแป๋วคั่วกลิ้ง อืมคลุกกับข้าวร้อนๆเนาะ โอ้ยอร่อยจังโฮ คั่วกลิ้ง นะคะเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะเห็นไหมคะน่าอร่อยไหมอุ้ยมองเห็นไหม น่าอร่อยไหมคะ นี่ คลุกกับข้าวร้อนๆเนาะโอ้ยอร่อยจังหู้ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ จากที่เราทำกันเมื่อกี้นี้นะคะก็เป็นเป็นเอ่อเสร็จสิ้นแล้วป้าแป๋วก็มาถึงช่วงที่เราจะต้องชิมกันแล้วนะคะแต่อาหารทางภาคใต้บ้านเราค่อนข้างจะรสจัดหน่อยเนาะป้าแป๋วชอบมากเลยอาหารนี้ป้าแป๋วอยากจะทำเก็บไว้ใน YouTube ค่ะป้าแป๋วก็เลยถ้าใครไม่ชอบอาหารนี้นะคะไม่ชอบเอ่อนี่ป้าแป๋วก็ขอโทษด้วยเนาะ <laughs> ป้าแป๋วชอบป้าแป๋วเห็นแก่ตัววันนี้ป้าแป๋วเห็นแก่ตัวนิดนึงป้าแป๋วชอบอาหารเนี่ยชอบคั่วกลิ้งป้าแป๋วก็เลยอยากจะทำแล้วก็เก็บไว้ใน YouTube เนาะ ค่ะ อาหารทางภาคใต้บ้านเราส่วนมากก็จะเป็นอาหารที่รสจัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราเราจะมีผักแกล้มนะคะ มีผักกินกับอาหารเนาะ ผักแกล้มด้วยค่ะ ป้าแป๋วก็จะมีเรตัสสึ เรตัสสึก็คือผักกาดแก้วบ้านเราเนาะ แล้วก็มีผักชี แล้วก็มีต้นหอม นี่ป้าแป๋วเอามาจากเมืองไทย แล้วก็มีแตงนะคะ ก็มีสตอ ป้าแป๋วเอามาจากเมืองไทยค่ะ ก็มีสตอนะคะ นี่ค่ะ ผักที่เราจะกินกับคั่วกลิ้งเราวันนี้นะคะ ป้าแป๋วขอโทษทีนะคะ ข้าววันนี้นะคะ ที่ป้าแป๋วจะทานกับคั่วกลิ้งเนี่ยนะคะ ก็เป็นข้าวสวยมะลิบ้านเราเนาะ ข้าวไทย ข้าวไทยข้าวสวยมะลิบ้านเราค่ะ อันนี้ป้าแป๋วตักใส่ถ่ายรูปเมื่อกี้นี้ ข้าวสวยมะลิร้อนๆบ้านเราค่ะ มา เรามาทานกันค่ะ มาทานกันนะคะ อืม นี่ป้าแป๋วขอบอกตรงเลยนะคะว่าสูตรนี้เป็นสูตรพี่สาวป้าแป๋วบอกมานะคะ พี่สาวป้าแป๋วเขาทำเป็นกลุ่มแม่บ้านโอท็อปที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ทำขายทุกวันป้าแป๋วกลับเมืองไทยไปทีป้าแป๋วก็ไปแอบดู <laughs> แล้วไปถามสูตรพี่สาวมา เป็นสูตรที่อร่อย ลองทำทานดูนะคะ อืมอร่อยคลุกข้าวร้อนๆ มาทานเป็นเพื่อนป้าแป๋วหน่อย มา <laughs> อร่อย เห็นผักเนาะ รากผักชีป้าแป๋วอืมอืมอร่อยค่ะ อร่อย อร่อยอืมคลุกข้าว คลุกเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าแป๋วคลุกให้ดูเนาะ เห็นไหมคะ เวลาเราทานคั่วกลิ้งนะคะ เราจะคลุกข้าว ตักมาเยอะๆเลยค่ะ ตักมาอย่างเงี้ย แล้วก็คลุกข้าว อือหือ เป็นอาหารทางภาคใต้บ้านเรานะคะ พี่น้องบ้านเรา ป้าแป๋วโปรด อร่อยมาก พี่สาวป้าแป๋วนี่นะคะ ทำ อือหือ สูตรอร่อยเนี่ย อันนี้สูตรเป็นสูตร เอ่อ พี่สาวป้าแป๋วบอกมานะคะ ถ้าใครดูในคลิป เอ่อ ปาร์ตี้ส้มตำนะคะ จะรู้จะเห็นพี่นี พี่สาวป้าแป๋วชื่อพี่นีนะคะ ทำเนี่ย สูตรเนี่ย อือหือ เห็นไหมคะ คุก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  โอ้ย อร่อยจังฮู้อืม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 คลุกข้าวคุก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 อืมฟินมาก สตอหน่อไม้ แล้วก็เครื่องแกง อืมขอบคุณพี่สาวมากเลย สูตรนี้เป็นสูตรที่สุดยอดอืม โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา อืม อือฮึ คลุกข้าวข้าวสวยมะลิบ้านเรา อืม เลตัสสึ ผักกาดแก้วผมก็แบบไม่ได้ซื้อเพื่อนเอามาให้เพื่อนเอามาฝาก อืม อืม ถ้าใครจะมาดัดแปลง ใส่ไข่ดาวก็น่าจะอร่อย อืม อร่อยมากค่ะ มาป้าเป๋วทานเผื่อนะคะ ป้าเป๋วทานเผื่อทุกคนค่ะ อืม อืม เห็นไหมคะ อืม ตักแล้วก็คลุกเลยค่ะ คลุกข้าวร้อนๆ รสชาติเครื่องแกง สุดยอด อืม อืม อร่อย ผักชี อาหารไทยบ้านเรานะคะ ยังไงก็กินไม่เคยเบื่อไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือ ทางภาคไหน อืม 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 กลิ่นหอมของ เครื่องแกง บอกไม่ถูกค่ะป้าแป๋วบอกสุดยอดอร่อย ลองไปทำทานดูนะคะ สูตรนี้ อืม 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 เป็นอาหารที่ป้าแป๋วโปรดปรานที่สุด ป้าแป๋วก็เลยอยากจะทำสูตร ทิ้งไว้ใน YouTube เนาะ ถ้าใครไม่ชอบอาหาร เมนูนี้ป้าแป๋วก็ขอโทษด้วยนะคะ โอ้ยอร่อย อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม คุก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  อืมตักคุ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 กเห็นไหมคะ อืม อร่อยจังหู้อร่อยจังหู้ กอบกุ้นอาหารปากใต้จังหู้ อืม อืม กินกับผักชีผักชีเข้ากันนะคะ อร่อย อืม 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 สตอ หน่อไม้ ใบมะกรูด อืม มันใช่ มันใช่คลุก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 แล้วแป๋วลืมคลุกให้ดู โอ้ย <laughs> อืม อร่อยจริงๆเลยค่ะ อืม เสียงเครื่องบิน โอ๊ะไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ อืม มา แข่งกับบ้าแป๋ว อืม อืมอาหาร อาหารประเทศไทยเรานะคะบ้านเราอืมอืมขอโทษขอโทษขอโทษ อร่อย ขอบคุณอาหารทางภาคใต้ขอบคุณความอร่อยร่อยจังฮู้สำหรับวันนี้นะคะ อืม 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 เหงื่อไหลแล้วค่ะอืม ป้าแป๋วเหงื่อไหลแล้ว อืม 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 อร่อย เผ็ดแซ่บ อืม อืมเผ็ด อืมเผ็ดแซ่บอร่อย แรง อืมอืมเผ็ดเผ็ดเผ็ด ค่ะวันนี้นะคะป้าแป๋วก็มาชิมคั่วกลิ้งและวิธีทำคั่วกลิ้งให้ดูแล้วนะคะ โอ้ย ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะป้าแป๋วมีอะไร หรือจะทำอะไรให้ดูหรือจะพาไปที่ไหนคลิปหน้าเจอป้าแป๋วนะคะป้าแป๋วรักทุกคนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ